วันนี้วันงานฮาโลวีนนะคะ
เร็วเต้นเร็ว เต้นเร็ว
เดินมา เดินเลยโหฮาโลวีนนะคะวันนี้นะน้องพิงค์ก็พูดมาฮาโลวีนที่ Halloween Day ที่โรงเรียนชลประทานวิทยา โอ้ย ไป เข้าไปแล้วนะ ไป พี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เข้าได้
น้องพิมพ์ไปเลยนะ น้องพีมบ๊ายบายน้องพีมบ๊ายบายหน่อยค่ะ นี่น้องพิมพ์ดูสิบ๊ายบายหน่อยค่ะอันนี้ห้องน้องพิมพ์นะคะ ไปเข้าแถวลูกไปน้องพิมพ์ไปเข้าแถวเร็วเอ้าหล่นแล้ว ไปน้องพิมพ์ไปเข้าแถวเร็ว ไปแล้วเข้าแถวแล้วค่ะ <laughs> ดูหัวล้อเพื่อนดูหัวล้อเพื่อน เร็ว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  ถ่ายรูปก่อนนะคะ แม่มิ้งอยู่นี่ด้วย มองกล้องหน่อยค่ะ
เอากลางปีกให้ดูหน่อยกลางปีก
น้องพิมพ์ลองมองหน่อยมองหน่อย
พี่พาวกลางปีกหน่อยสอง
<laughs>
พี่พูดสองปีกพี่พูดกลางปีกหน่อยเร็ว
ปีกอ้ายโหไปได้ที่ไหนมาชุดนี้เนี่ย
โอ้โหกลางสูงหน่อย
ถ่ายตรงนี้ไหมพี่พาวถ่ายไปถ่ายฉาก
ถ่าย
ถ่ายเดี่ยวบ้างดวงจันทร์ด้วยนะคะ
เร็ว
ดวงจันทร์หน่อย ดวงจันทร์นะ
พี่พุทธเข้าไป
โอเคหันหน้าไป
แม่มิ้งด้วยเร็ว
พี่พาวทำมาลูก
พี่เปาเธอมาหน่อย เย้ เอามองกล้องหน่อยค่ะ วันนี้วันงานฮาโลวีนนะคะ
โอเคค่ะ
เย้เก่งมาก โอ้น่ารักจริงๆเลยนะคะ
พูดมางานอะไรลูก
วันนี้มางานอะไรครับ
มาอะไร
ฮาโลวีน เย้
ไม่มาถ่ายภาพนิ่งที่หลัง
ภาพนิ่งถ่ายไปแล้ว
เอามาเสร็จแล้วออกมาแล้วมาหาแม่ตรงนี้ค่ะ
ไปทางนี้ต่อเลย
ค่ะมายืนตรงนี้หน่อย เห็นไหมคะ
เย้
ไปยืนกับพี่พุทธหน่อย
โอ้ยฮาโลวีนนะครับ ผีสาวนะคะ เร็ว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  ยืนหันหน้าหน่อย ลูกโป่งลูกโป่ง
ถ่ายรูปก่อนเร็ว
น้องพิมพ์มาเร็ว ตอนนี้มีนักเรียนมาแล้วนะมีลุ้นแล้วนักเรียนลุ้นแล้วเดินไปมีร้องไห้ด้วยนะครับ ไปเร็วฮาโลวีนเร็ว ว้าย ว้ายน่ากลัวจังเลย โอเค ไป
ไปเข้าแถวเลยนะคะพี่พุทธฝนยังไม่ลงมา ไปถ่ายกับเพื่อนเนี่ย
เย้โอ้ยน่ากลัวจังเลยนะ
ไปเดิน
น่ากลัวจังเลยนะ
พี่ไปเดินไปส่งที่แถวไป
ไป
ได้ออกทางนู้นเลยไป
ไปเลย ไอ้พูดเดินไปลูก
พูดรอผู้ฝนเดี๋ยวผู้ฝน
ตอนนี้นักเรียนกำลังรอ กิจกรรมนะครับฮาโลวีนที่โรงเรียนชลประทานวิทยานะ
อย่า เออถอยหลังไปหน่อยลูกเดี๋ยวหล่น ขึ้นไหมขึ้นไหม เออยิ้มหว หน่อยค่ะ
ไม่
โอเค
ถ่าย
ฮะ น่ารักจังเลยอันนี้คนนี้ใครเนี่ย พี่พุทธนี่เอง จ๊ะเอ๋ <laughs> น่ารักจังเลย
ยิ้มก่อน แม่ทำอย่างนี้ก่อนแม่ก่อน
ลิสาลิสา
ใช่ลูกสาวลูกสาว
ลิสาลิสา
ตัวไหน
มิวกี้มิวกี้
มาเร็วมานี่เร็ว มา ยืนพี่พุทธยืน ยืนนะพี่ตรงกลาง เด็กๆทำท่านี้ทำท่าผีทำท่านี้ นะคะ พูดมาแม่ แค่ก่อนออกเสียงค่ะ
โอเคโอเค อุ้ย ถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันอะไร วันฮาโลวีนนะคะ เป็น กิจกรรมของ ต่างประเทศนะต่างชาตินะคะ วันนี้นะคะเขาก็จะมีการแต่งตัวเป็นสมมุติเป็นพูดผีปีศาจนะคะออกมา เคาะประตูตามบ้านตามเรือน ในวันนี้ใครแต่งเป็นปีศาจแสนน่ารักยกมือสูงๆโอ้เอามือลง วันนี้ใครแต่งเป็นปีศาจแสนดุร้ายยกมือว้าว วันนี้ใครแต่งเป็นปีศาจแสนน่ากลัวยกมือว้าว ว้าวไม่ใช่ไม่ใช่ ปวดขาเลยเมื่อกี้ปวดขาเลย สู้ๆเราเดี๋ยวขอดูหน่อยอสองอสามสู้ได้ไหมเนี่ย ว้าว
โอ้ดูลูกเธอ
ถ่ายรูปให้คุณพ่อคุณแม่ดูเลย คุณครูคนไหนประทับ2520แน่นอน
ถ่ายตัวแตงหน่อยถ่ายตัวแตงนะ
โอ้นี่แบบรู้หมดเลยว่านี่แบบภาษา
อืม น่ากลัว พี่แอน ลูกฉันจะกวม ดูดูดู ดู โอ้ แม่งกลัวลูกผู้ฝนแต่งหน้าเล่นๆ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ค่ะ โอ้โห ลูกสาวสวยจังเลยค่ะ
ขอดูเลือดหน่อยค่ะ ขอดูเลือดหน่อยค่ะ จิรภาถ่ายใบสมัครหน่อย พี่จิ ผู้ปกครอง อยู่ไหน สักครู่นะคะ เหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อยหรือยังคะ คุณแม่นาคหายไปไหนแล้วแม่นาคหายไปไหนแล้ว ยังไม่เหนื่อยใช่ไหม เด้งหน่อยลูกเด้งหน่อยเลยฮึบฮึบ เร็วเอาเด้งมาเร็ว เร็วเฮ้ยเต้นกระโดดสูงๆเร็ว
เร็วเต้นเร็ว
เด้งมาเร็ว เร็ว
เต้นเร็ว
เยี่ยมยอด ชาเฮ้ย เฮ้ยชื่อ ฮะ อ่ะ สู้สู้ เออเฮ้ย เต้นเยอะๆแรงๆหน่อย วันนี้นะคะ อุปกรณ์เยอะหน่อยนะ เวลาเด็กๆกลับบ้านนะคะ เอากลับไปให้ครบนะคะทั้งหมอนทั้งเชือก ไปตัว ชาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะเฮ้ย
น้องพิมเต้นเร็ว เร็ว
มาเลยเต้นเลยเลย เด็กๆกระโดดใช้เยอะหน่อยเร็ว ใช่ เออเออ
แถวเต้นเร็ว
น่ารักเลยชีวิต น้องน้อง โอ้พยาบาลเลือด โหยิ่งเจอพัดลมด้วยนะกระพือหน้าดูเลย ว้าวโอ้
ค่ะพี่พุธห้องพี่พุธกำลัง รอถ่ายรูปนะคะ รอถ่ายรูปที่ backdrop
ไม่กลัวเลย
กลัวครูแบมไหม ใช่ครูแบมปะ ใช่ กลัว โอ้มีคุณครูแบมมาหา รอถ่ายรูปนะคะ วันนี้นะคะ วิ่งหนี เอาคนนี้เอา บรรยากาศที่ตึกนะคะ นักเรียนทุกห้องก็ คุณครูทยอยพามาถ่ายรูปนะคะ น่ารักมากเลย น่ารักมาก เลยค่ะ ห้องพี่พุทธต่อคิวจะมาถึงแล้วนะคะมิวกี้ สาวสวยห้องน้องพุทธนะคะ จ้าเอลิสาอยู่นี่เอง เจสสิก้า ไปถ่ายรูปกันหน่อยให้ไปจ่าย200ที่เซเว่น พี่พุทธไปถ่ายรูปนะคะ ถึงคิวห้องพี่พุทธถ่ายรูปแล้ว
เอาแยกหญิงชายเอา
นี่ผู้หญิงนะคะ เพื่อนน้องพุทธ ว้าว
ยิ้มหวาน หนึ่งสอง ก่อน มองคุณเรนนี่ มองกล้องคุณเรนนี่ก่อน ของขวัญน้องฟิล์มมองกล้องพี่ก่อนถ่ายรูปก่อนลูก ฟิล์มถ่ายรูปค่ะหนึ่งสอง
ต่อไปผู้ชายนะคะ
ใช่ก็ไม่ได้อยากจะถ่ายค่ะ ว่ามันก็แต่งมาเยอะนะ
ห้องพี่พุทธถ่ายรูปแล้วนะคะ พี่พุทธครับ พี่พุทธครับ พี่พุทธ
เหนือมาลูกเหนือมานี่
ครูนะคะจัดให้เต็ม จัดฉากจัดเต็มนะคะ
โอ้ เดี๋ยวก่อน โอ้ยยิ้มหวาน แถว ค่ะหนึ่ง สอง หนึ่งพี่ใส่ไหมใส่หัวไหม มามีครับ
วันนี้นะคะ กิจกรรมฮาโลวีนแผนกปฐมวัยโรงเรียนชลประทานวิทยานะคะ กับห้องพี่พุทธและน้องพิมพ์ต้องลาไปก่อนพี่พุทธบ๊ายบายหน่อยปิดคลิปลิสาบ๊ายบายหน่อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สนุกไหมคะเด็กๆลิสาสนุกเปล่า อินเทลสนุกไหม เอลกี้สนุกไหมคะ โอเค บ๊ายบายกันหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยพี่พุฒิบ๊ายบายก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดอะไรครับ อย่าลืมกดอะไร กดติดตามด้วยใช่ไหมครับโอเค ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พี่พุฒิบ๊ายบาย ขอลาไปก่อนนะคะ กับคลิปวันนี้นะคะ โอ้โห เลิกเรียนแล้วนะคะ ฮาโลวีน
นั่นนนท์มาแต่เป็นทหารมากินน้ำมาไหมเนี่ย
<laughs> ไปค่ะ
ใครชื่อครูมีนี้
<laughs> เย้ ให้ยายค่ะ โอ้ย
ไปหลังไป
<laughs> มาค่ะ แดน เดินไปเลยลูกเดินไป